โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้าเพียวราดหูอีกกลึกสองกลึกดีเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวไม่ร้อนอีเมรอนไม่ร้อนเลย เมรอนอีเมรอนไม่ร้อนเลยสู้เขาสิวันเมรอน
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ Azmax เกมใหม่กำลังลงดีเชียวแม่ว่า ก็เลยไล่ล่าตะลุยทุบนะฮะ ตามวิชามารก็สิบซื้อไปก่อน ซื้อทิ้งประหนึ่งซื้อทิ้ง
あそこに行こう。
ดูว่ามันจ่ายรอบแรกยังไงนะฮะ ดูว่ามันจ่ายไหม ถ้ามันไม่จ่ายเราก็จะไม่เล่น แค่นั้น
お祭りって最高。
ซื้อก่อนรอบหนึ่งนะคะ ดูวิธีการจ่าย โอ้ยร้อยยี่สิบแปด
餃子カリカリで美味しい。
ซื้อทิ้งก่อนหนึ่งรอบ เพราะมันให้ไหม แต่ตอนนี้เกมใหม่มันเหมือนให้นะ มันลงมาเมื่อวานใช่ไหม แดกยับหน้าสั่นสนั่นทุ่งเป็นหนังอินเดีย พอหลังจากนั้นมันเริ่มเสถียรมั้งก็เลยปล่อย แต่ปกติไม่จะปล่อยให้เกมใหม่ลงมาแล้วก็จะ ให้มัน somersault ไปก่อน เพราะว่าหลังจากที่แบบ ลงปุ๊บเข้าไปเล่นปั๊บแล้วก็โดนแดกทุกรอบน่ะ รู้ท่ามัน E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  P G
美味しい。わあ、このたこ焼き最高じゃない。
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ อยู่กับ Azmax ค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงไปเกมใช้สตังค์จริงเล่นเล่นไม่ได้มีเสียนะคะ เล่นไม่เป็นไม่ต้องหัดเล่นดูเฉยๆ คนเล่นอยู่ได้แล้วต้องเอานะคะ ที่สำคัญคือเล่นที่ที่มันชัวร์ๆแตกแล้วถอนได้อย่าง Azmax หรือจะเล่นที่ไหนที่คิดว่าชัวร์ก็เอาเลยนะคะ แต่เล่นไม่เป็นไม่ต้องหัดเล่น ไม่เล่นดีที่สุด ได้แล้วเอานะลูก รู้จักถอนรู้จักเอา ถอนไม่ให้เจ๊งไปเลยเว็บหาพวกนี้นั่น ปัญหาแล้วนะฮะ ช่วงปัญหา หาอะไรไม่แน่ใจ หาอยู่ หาอยู่หากินอยู่ไหม
最高。
อืม อีชะนีเปรต ชะนีสามหมื่นก็คืนทุนแล้วนะคะ ถ้ามีตัวคูณ somersault คงหลวงคงหลวงเข้าไปด้วยก็จะจุกๆ ฟาดมาเลยไหมล่ะให้มันแล้วแล้ว ไม่ลงหรอกตอแหล ไปกันต่อนะคะ สะสมตัวคูณไป เฮ้ยยังไงก่อน ที่อื่นก็แตกเอาแตกเอานะ เอ แซด Max นะมึงอย่านะ สระบึมพึมพึมชนะที่อื่นน่ะมึงอย่ามาเงียบกับกูนะ
おいしい。
วันแห่งการแดกซูชิ
最高。わあ、おいしい。
โฮระ เฮ้ยยังไงเอ่ย ไม่สนุกไม่ตลกไม่ขำขันแล้วนะคะ อืม เฮ้ยยังไงนี่
おいしい。
มา คูณแปดแล้วยังไง มันเคี้ยวมากเลยอ่ะโดนแดกไปหนึ่งพันแล้วนะคะฮัลโหล ฟรีเกมซื้อแล้วมันคืนพอใช้ได้ มันไม่ได้แบบว่าคืนจังไรจังไรน่ะก็เลยยังเล่นอยู่ มีความหวังว่าถ้ามันลงเองมันก็จะเลิศ แต่ ไม่มีทีท่าว่าจะลงเลยฮัลโหล
おいしい。おいしい。
อืมอีชนีน้อยกลอยใจอีชนีเปรต
食べたいな、寿司。
อยู่กับเอซันแม็กจัดกันได้แบบเต็มแม็กต้องเอซันแม็กค่ะ ถอนได้แน่ชัวร์แน่แต่ว่าแตกไหมยังไม่รู้หาอยู่ จ่าลูกสาว อีเกียวซ่าอุดเก่งนะอีสัตว์ ยังอยู่ครับ
最高。
ยังอยู่ครับ เกียวซ่าอือหือ
おいしい。
เกียวซ่าเอ้ยอะไรเอ้ยไม่มาเลยฮัลโหล เกมนี้มันจะยากตรงที่แถวหนึ่งกับแถวห้ามันจะปิดๆนะฮะแต่ตอนนี้สำคัญสุดก็ต้องเป็นแถวหนึ่งไหม เพราะอีหนึ่งไม่เดินอีห้าจะถูกยังไง ตัวคูณขยับแบบโหดเหี้ยมอำมหิตประหนึ่งอีกำนันสาวเลยค่ะ ตัวคูณไม่ใช่แบบว่าถูกต่อเนื่องเป็นคอมโบนะคะจะต้องมีอีติ้วอีอีถูกอันที่มีอีติ้ว
最高。
หมุนติ้วติ้วนะฮะ เพื่อไปเตะตัวคูณมันให้ขยับขึ้นนะคะบางทีเราถูก turn เดียวนะขยับตัวคูณไปหลายๆขั้นก็มี ตัวคูณขยับแบบทวีคูณนะฮะ เพิ่มทีละหนึ่งเท่าตัวซึ่งน่ากลัวมาก อันที่ตัวคูณสูงสุดคือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะฮะเกมใหม่ล่าสุดของ พี จี คือเกมนี้นะจ๊ะ โออิชิดีไลท์ ว่าไม่ได้แดกแล้วล่ะ เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว ห้ามึงอะไรวะห้าพันหรือเจ็ดร้อยค่ะ
そこに行こ
ทรงไม่ดีเลยเอเซนแม็ก คนอื่นเขายังให้บึบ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 
う。わ、
มึงนี่ก็เฮีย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 ใส่กูน่ะ
おいしい。
จะปลดแถวหนึ่งคือจะต้องไปถูกอันที่อยู่ติดกับอันที่ปิดนะฮะ
カリカリでおいしい。
มันถึงจะเปิด ไม่ได้ว่านับตัวถูกหรืออย่างใด ต้องเตะ ถ้ามันอุดอยู่ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ
お祭りって最高。わ、おいしい。
อุ๊ยธนีน้อยกรอยใจ หอยหอย หอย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 
最
อืม
わ、すごい。
super mega win เมกาบางนา อีกหกครั้งครับผม กูว่าเงียบ ตอแหล มึงมันตอแหล ปลดสองขั้นครับ ไปที่คูณสามสิบสอง สิบแถวสอง ไม่เอาจากแคทหรอก ไม่ให้กูหรอกกูรู้
おいしい。
แจ็คแถวหนึ่ง สิบแถวสอง ค่ะ อีหอยเวน
わあ、このたこ焼き最高じゃない？
แหม่มครับ
お祭りって最高。
ขยับเป็นคูณสามสิบสองจบแล้วล่ะ นั่นไงกูนึกแล้วเชีย
すごく綺麗。
โอ้ย ขาดทุนอยู่พันห้าพี่ว่าไง บัฟ นั่น เปิดให้ก็น่าจะถูกต่อเนาะ อีสัตว์นั่นก็ไม่ อือหือ เอเซนแม็กจัดก็ได้แบบเต็มแม็กต้องเอเซนแม็กครับ อะไรเอ่ย เปิดแผ่นสองแผ่นก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ เกมนี้เป็นเกมแบบ เปิดมาให้แบบช่องไม่เต็มอ่ะ ต้องแสวงหาการทำให้มันเต็มเอง ซึ่งมันไม่ไหลให้เต็มสักที เฮ้ย อะไรอ่ะ จะแดกสินะ หิวสินะ อือหือ อีชะนีเปรตกับอีโอโตโร่ เกียวซ่าแถวสามเท่านั้น อืม
もう一つ食べたいな、
อีเด็กเฮีย
寿司。
ลงมาอุดทำเฮียอะไร วายไปไหนหมด วายที่เป็นเก้าเบียนะฮะ
牡蠣の女の子。
ตอนต้องการมึงไม่มาหรอกนะ สแคทนะ เอ้ย อันนี้ได้อยู่แม่ คืนทุนเลิกจริงสัญญาด้วยเกตของเนตรนารี เฮ้ย ยิ่งกว่าคืนทุนอีก ถูกต่อได้คูณสองห้าหกนะคะ ห่ามึง เลิกค่ะ ได้กำไรเอาทุกกรณีไม่มีฮี่ห้าอยู่แล้ว ฝากไว้ด้วยนะฮะ เอ แซด Max จัดกันได้แบบเต็ม max ต้อง เอ แซด Max ชัวร์นะชัวร์แน่ แต่แตกหรือเปล่า ไม่รู้ปัญหาเอานะจ๊ะ บาย